การปฏิบัติกับศูนย์ประสานและชี้แจงข้อมูลของทางกระทรวงคมนาคมในการจัดรถโดยสารขนาดใหญ่จากบริษัทขนส่งไปรับผู้ชุมนุมในพื้นที่ถนนอักษะอุทยานพื้นที่ถนนราชะดำเนินพื้นที่ผู้ชุมนุมบริเวณศูนย์ราชะการแจ้งวัฒนะสำหรับการปฏิบัติได้มอบหมายให้ทางกองทัพภาคที่1อําอำนวยความสะดวกณตาบ,บนต้นทางพร้อมทั้งให้ประสานการปฏิบัติกับหน่วยทหารในพื้นที่เพื่อที่จะรับผู้ร่วมชุมนุมณตาบลปลายทาง จึงขอให้ผู้ชุมนุมเตรียมการสําหรับการเดินทางกลับภูมิเลี้ยมเนาวตั้งแต่บัดน,นี้เป็นต้นไปครับสําหรับจํานวนรถในแต่ละพื้นที่พื้นที่ถนนอักษรอุทยานเตรียมรถโดยสารขนาดใหญ่ไว้จํานวน30คันพื้นที่ถนนราชดําเนินเตรียมรถไว้จํานวน20คันพื้นที่ชุมนุมศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเตรียมรถไว้จํานวน20คันครับสําหรับทางครอบครัวผู้ที่เข้ามาร่วมชุมนุมไม่ต้องเป็นกังวลใดๆครับทาง คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะบริหารจัดการและก็อำนวยความสะดวกให้ทุกท่านได้กลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพครับ